โอ้โห ช่างรถบรรทุกนี่ไม่ได้เป็นกันง่ายๆนะคะพี่ขาบอกเลยว่า เค ยู เอ็ม มีการสอบด้วยจ้ะข้อสอบปฏิบัติวันนี้ก็คือต่อระบบลมรถสิบล้อนั่นเอง เออ เป็นการต่อลมจากตัวแม่มาตัวลูกนั่นเองจ้ะต้องมีการอธิบายให้เข้าใจไม่ใช่จำมาสอบอย่างเดียวนะจ๊ะผู้คุมสอบก็คือวิศวกรนั่นเอง มาที่คนแรกเลยจ้ะช่างคนแรกบอกว่ามือเสือสีแดงเนี่ยต่อสายมาที่ Emergency เลย แล้วก็ไปเอาสายสีเหลืองอะต่อมาที่ Service Valve ตรงนี้เลย เสร็จปุ๊บนะ ก็เอาสายที่ต่อจาก Emergency เนี่ยต่อมาด้านหลังไปที่วาล์วลมเร็วนั่นเองจ้ะต่อเสร็จปุ๊บกลับมาต่อสายลมเบรกที่หม้อลมสองชั้นแบบนี้เลยจ้ะแล้วก็เอาสายมาต่อลมแช่แบบนี้ทั้งสองด้านที่หม้อลมสองชั้นแบบนี้เลยล้อหลังสุดก็ต่อลมเบรกเช่นกันจ้ะทั้งสองข้างไปที่ล้อหน้าต่อสายลมเบรกทั้งสองข้างแล้วก็เอาตรงกลางเนี่ยมาต่อที่ Emergency แบบนี้เลย ครบเลยสายครบแล้วช่างก็อธิบายว่า พอเบรกปุ๊บลมมันก็จะปล่อยไปที่ทุกหางแล้วก็ทำการเบรกนั่นเองแบบนี้เลยจ้ะแล้วก็พอเรายกเบรกมือขึ้นเท่านั้นแหละหม้อลมก็จะคลายออกนั่นเองเออเป็นยังไงล่ะโอ้โหช่างของเจ๊นี่มีความรู้นะจ๊ะเจ๊จะดูไม่มีความรู้แต่ช่างเจ๊มีความรู้นะ ถ้าใครอยากให้ทดลองแบบไหนหรือว่าอยากให้ช่างสอบอะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเจ๊จะจัดสอบอีกจ้ะสนุกแน่นอน